ตอนนี้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของคนของดยุคหรือไม่
นั่นเป็นคำถามที่โง่ คุณเป็นนักโทษภายใต้คำสั่งของฉัน คุณไม่รู้เหรอว่าฉันต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำ
อืม ไม่นะ แน่นอน ต่อไปนี้ฉันจะระวังให้มากขึ้น
กลับกันเถอะ
อะไร ไม่สามารถนำตะกร้าสินค้า
คุณไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะส่วนผสมทั้งหมดที่คุณซื้อผู้รับผิดชอบของคุณจะพาพวกมันเข้าไปในรถม้าเอง
อ่าอ่าถูกต้อง
ใช่ ดังนั้นคุณสามารถออกไปได้ได้ทันทีที่คุณพร้อม ท่านดยุคท่านรออยู่
ฉันไม่รู้ว่าที่นี่ใหญ่มาก ฉันมาด้วยความคาดหวังต่ำ เพราะฉันไม่ได้ยินพวกเขากล่าวว่ามันเป็นตลาดในเมือง แต่ขนาดของมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม ที่นี่มีวัตถุดิบครบทุกชนิดจริงๆ อืม อือ รอ
ฉันรู้ว่าคุณตื่นเต้นกับเรื่องนี้ แต่คุณไม่ต้องจากฉันไป
ใช่ใช่ใช่
เออ ตลกอะไร
แม้แต่ตอนนี้ ถ้าเขาปล่อยมือฉันและซ่อนตัวอยู่ในฝูงชน ฉันสามารถหลบหนีได้ ดูเหมือนว่ามันจะติดอยู่อย่างนี้ การกระทำที่คำนวณได้หรือการกระทำกับการดูแล อ้อ สำหรับชีฟลอร์ดลีเจียง นั่นอะไร กรุณาซื้อ
โอ้ คุณมีตาที่ดี หญิงสาว คุณต้องการสั่งซื้อเท่าไหร่
เอามากๆ
เอ๊ะ อะไร สิ่งที่ไม่รู้จัก
สวัสดี คุณไม่เคยเห็นฉันมาก่อนใช่ไหม
คุณจะใช้ผลไม้แปลกๆที่คุณขอทำอะไร
ฉันยังทำอะไรไม่ได้ในทันทีเพราะต้องศึกษาสูตร ช็อกโกแลต แต่ด้วยส่วนผสมนี้คุณสามารถทำขนมแสนอร่อยได้อย่างไม่น่าเชื่อ
เออ เธอคนนี้ ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรที่คำนวณได้
ขอบคุณสำหรับการซื้อของคุณ
ขอบคุณมากราคาค่อนข้างสูง
คุณคิดยังไงกับดยุคคนนี้
ถ้าไม่ใช่เพราะความดื้อรั้นของคุณ ฉันสามารถซื้อของทั้งตลาดและทิ้งไว้ในครัวได้
จริงเหรอ
ถ้าจะบอกว่า เธอแอบเอาถุงช้อปปิ้งมาเอง
ขอบคุณมาก โปรดกลับมาเร็วๆนี้
ใช่ใช่ หลังจากกลับจากพระราชวังอิมพีเรียมแล้ว รีเจียงดูเหมือนจะยุ่งมาก ฉันเลยไม่คิดว่าจะมา แต่วันนี้ฉันมีช่วงเวลาที่ดีจริงๆ เอ๊ะ อาจจะนี่จะไม่มากเกินไปสำหรับฉันเหรอ เอ๊ะเฮ้ ลีเจียง ว่าเขาไปไหน เขาบอกอย่าทิ้งเขา เฮ้ย อะไร ฉันคราวนี้ฉันล้มแน่ๆ
คุณสบายดีไหม คุณเกือบได้รับบาดเจ็บ
ดวงตาของเขาราวกับอัญมณี
ลูน่าเหรอ
เอ๊ะ ขอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ ฮะ อะไร ตอนนี้เขาเรียกชื่อฉันเหรอ เอ่อ รู้จักฉันไหม
ไม่มีทางที่ฉันไม่รู้จักคุณ เด็กผู้หญิงของเอเลย่ายังเป็นเด็กผู้หญิงของพวกเราทุกคน
คุณหมายถึง เอเลย่าชื่อนั้น
ใช่ ลูน่า คุณคือ
คุณคือใคร คุณรู้จักเขาไหม
เด็กดีมาก ตอบอย่างระมัดระวังและเป็นความจริง
ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณตอบ มันอาจจะไม่ฆ่าคุณ